สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดหัวกระบือเขตบางขุนเทียนกทมนะครับ วันนี้เรามาที่โบสถ์หลวงพ่อโต โบสถ์หลังนี้ได้มีการบูรณะปี 2516 นะครับ พามากราบไหว้สักการะหลวงพ่อโตหลวงพ่อโตเป็น พระพุทธรูปปูนปั้นสมัยสุโขทัยนะครับ ด้านนี้เป็นภาพเขียนภายในโบสถ์ โบสถ์นี้หันหน้าทางตะวันออกนะครับมีหลวงพ่อโตเป็นพระประธาน ครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่ของทางวัดนะครับ ด้านนี้เป็นวัตถุมงคล ของทางวัด ด้านนี้เป็นพระรอดนะครับ สร้างจากเนื้อดิน ด้านนี้เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับ ด้านนี้จะเป็นพระกริ่ง มีหลายๆเนื้อ ด้านนี้เป็นเหรียญนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นของทางวัดนะครับ ทีนี้เราจะขอ กล้องส่องสักหนึ่งองค์ องค์นี้นะครับจะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่หินปลุกเสกนะครับ สมเด็จวัดระฆัง เนื้อค่อนข้างเก่าแก่ราคาไม่สูงนะครับหลักพัน เป็นเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อผง ด้านนี้จะเป็นวัตถุมงคลของวัดอื่นนะครับ มีขายกรอบมีเหรียญหลวงพ่อปล่ไว้กำแพง ครับ แล้วก็มีพระเกจิของวัดอื่น ด้านนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ อยู่ด้านข้างของโบสถ์หลังเก่า ด้านนี้นะครับจะเป็นการทำบุญให้อาหารสัตว์นะครับ ก็คือ ซื้อหญ้าเป็นกำๆให้อาหารวัวให้อาหารแพะ นะครับ กำละ20 บาท นะครับเขาก็จะขายเป็นกำๆให้ แล้วก็ป้อนวัวป้อนแพะได้ ด้านนี้นะครับปกติจะเป็นลานแม่ค้าตั้งขายของ ถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็จะเต็มไปด้วยแม่ค้า นำของมาขายนะครับ พอดีวันนี้มันเป็นวันเสาร์ก็เลยโล่งๆ ด้านนี้นะครับจะเป็นคลองวัดหัวกระบือ ไหลเชื่อมกับแม่น้ำท่าจีนลงอ่าวไทยนะครับ คลองนี้สามารถสัญจรได้ทางเรือ แต่ว่าจะไม่มีเรือโดยสารผ่าน นะครับก็จะเป็นป้ายตลาดน้ำวัดหัวกระบือ มีทุกวันนะครับแต่ว่าจะ เยอะช่วงวันอาทิตย์ ช่วงเช้านะครับ ด้านนี้เป็นพระพิฆเนศแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทพต่างๆมากมาย มีเจ้าแม่กวนอิม นะครับจะมีองค์เทพต่างๆอยู่ นะครับจะเป็นองค์เทพองค์พระพิฆเนศเป็นส่วนใหญ่ วัดนี้นะครับสร้างในปีพ.ศ. 2281 สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ เดิมจะเป็นชุมชนชาวมอญนะครับ ด้านนี้เป็นหลังคาสร้างขึ้นมาใหม่ รอบโบสถ์หลังเก่าครับ ตามประวัติเนี่ยมีหัวกระบือเป็นจำนวนมากนะครับจึงมาเป็นที่มาของชื่อวัดหัวกระบือ ด้านนี้เป็นองค์ร.5นะครับ นี่ด้านนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ภายในก็มีองค์เทพต่างๆมากมาย เดี๋ยวพาเดินไปด้านนู้น ก็เป็นพระพิฆเนศนะครับปางนอน ปางยืนปางนั่ง ด้านนี้เป็นไม้ตะเคียนเก่าอายุกว่า100 ปีนะครับ แล้วก็มีศาลแม่นางตะเคียน นะครับมีเสี่ยงเซียมซี ถ้าวันอาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมาก ด้านนี้เป็นพระประจำวันปางต่างๆ ด้านนี้ก็จะมีสมเด็จโตนะครับหลวงปู่ทวด มีศาลพญางู มีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็สามารถเข้ามาสักการะขอพรได้ ตอนนี้จะพามาชมด้านหลังนะครับ ด้านนี้จะเป็นวังมัจฉานะครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับ สามารถมาให้อาหารปลาได้ ด้านนี้จะเป็น ศูนย์อนุรักษ์เต่านะครับ องค์ใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นพญาเต่าเรือนนะครับ ก็จะให้เรื่องเกี่ยวกับโชคลาภค้าขายเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพดี ด้านนี้จะเป็นวังพญานาคนะครับ พญานาคด้านบนเป็น พญานาคราชมีพระ รูปอยู่นะครับ องค์พญานาคศรีสุโธ นะครับ องค์พญานาคศรีสุโธ อยู่ด้านบน สามารถเดินขึ้นไปสักการะได้ นะครับมีพญานาคหลายตนหลายสีคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับ